สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
สั่นสะเทือนไปทั้งวงการข้าราชการเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา 44 มีคำสั่งให้ข้าราชการ 45 รายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตและคอร์รัปชัน พักการปฏิบัติหน้าที่ ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 16/2558 เรื่องมาตรการแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบและการกำหนดกรอบอัตรากำลังชั่วคราวอันมีผลทำให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐนักการเมืองและข้าราชการท้องถิ่น 45 รายต้องระงับการปฏิบัติหน้าที่และโยกย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นข้าราชการทั้ง 45 รายล้วนแล้วแต่อยู่ในบัญชีรายชื่อข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ 198 รายที่ส่งมาจากศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ส่งถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปก่อนหน้านี้
ในขั้นตอนขณะนี้ก็แปลว่า พวกนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งยังมีรุ่นที่สองตามมาอีกนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยอาจจะมีแค่ขั้นตอนที่หนึ่งก็เป็นเรือนร้อยแล้วนะครับ คนนะฮะ ผมถามผู้เกี่ยวข้องว่ายังมีอีกไหมก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆ คำถามก็มีว่าชื่อเหล่านี้มาจากไหนชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา เรื่องนี้จอมพิภพโลกาท่านไม่ได้ให้หรอก แต่มันมาจากองค์กรที่ตรวจสอบ ซึ่งไม่ใช่รัฐบาลการแต่งตั้งโยกย้ายนั้นอาจจะ ทำแบบปกติคือเข้าครม.ธรรมดาเหมือนกับที่เราเคยเห็น อาจจะหาตำแหน่งรองรับในระบบปกติเนี่ยยากมาตรการเหล่านี้จะเป็นมาตรการชั่วคราวเพื่อแก้ปัญหาความยาก 2-3 อย่างก็อาจจะจำเป็นสำหรับบางรายที่จะต้องใช้วิธีดังที่ได้เคยใช้มาแล้ว คือหัวหน้าคสช.อาจจะต้องใช้อำนาจตามมาตรา 44 เพื่อสร้างตำแหน่งใหม่ขึ้นรองรับแล้วก็เอาท่านเหล่านี้บางท่านออกมา โดยให้ หลักประกันว่าเป็นมาตรการชั่วคราวเมื่อการสอบสวนดำเนินไปและพบว่าไม่มีความผิดท่านก็จะกลับไปสู่ตำแหน่งเดิมได้ถ้าผิดก็ต้องเลี้ยวขวาไปอีกทิศหนึ่งแล้วล่ะครับคือการดำเนินคดี
ความเกี่ยวข้องของข้าราชการทั้ง 45 รายแบ่งได้เป็นกลุ่มๆดังนี้ กลุ่มข้าราชการ 24 รายเริ่มจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 4 ราย โดยสุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวมีกรณีจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายและเครื่องเล่นนันทนาการที่ปปท.ตรวจสอบพบว่ามีราคาแพงโดยมีว่าที่ร้อยตรีอนุภาพเป็นผู้ลงลายมือชื่อในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับเอกชนอย่างน้อย 3 สัญญา เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีจี้ถามกับรัฐมนตรีกอบการวัฒนวรางกูลบ่อยครั้ง ซึ่งเจ้าตัวขอเวลา2 สัปดาห์เพื่อเคลียร์หลักฐานให้ชัดเจนแต่ยังไม่ทันจะจัดการใดๆหัวหน้าคสช.ก็ใช้มาตรา 44 จัดการ การจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายและเครื่องเล่นนันทนาการในราคาแพงเกินจริงนั้น คู่สัญญาคือบริษัทอินโนเวิลด์มีภรรยาของอดีตสสเชียงรายบัวสอนประชามรเป็นเจ้าของ กระทรวงการคลัง 6 รายแยกเป็น2ส่วนคือส่วนแรกคดีคืนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยสาธิตป้อมเพชรสุภกิจและพายุเกี่ยวข้องคดีคืนภาษีมูลค่าเพิ่มของบริษัทส่งออกโลหะและแร่โลหะ 30 แห่ง ที่เพิ่งจดทะเบียนนิติบุคคลเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้ง 30 บริษัทมีชื่อกรรมการหรือผู้ถือหุ้นซ้ำกันและใช้ที่ตั้งจดทะเบียนเป็นสถานประกอบการซ้ำกันแต่ไม่ได้ประกอบกิจการจริง และยังพบว่าซื้อสินค้าจากผู้ขายซ้ำรายกัน 6 รายเมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบว่าบริษัททั้ง 6 รายมีการประกอบกิจการจริง โดยสุภกิจพิริยการขณะเป็นสรรพากรพื้นที่ 22 ได้จ่ายคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับเอกชน 25 รายเป็นเงิน 3,209 ล้านบาท ส่วนอีก 5 รายเรื่องแดงก่อนจึงยังไม่ได้คืนภาษี ข้าราชการกระทรวงการคลังส่วนที่ 2 ราคบศรีสุภอัตผู้ตรวจราชการกระทรวงเป็นอดีตอธิบดีกรมศุลกากร เว็บไซต์สำนักงานปปช.เปิดเผยข้อกล่าวหาราคบว่าใช้อำนาจโดยมิชอบโดยทุจริตเรียกรับเงินจากผู้นำเข้ารถยนต์อิสระเพื่อแลกกับการไม่จับกุมดำเนินคดีหลีกเลี่ยงภาษีด้วยการสำแดงราคารถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศต่ำกว่าความเป็นจริง และมีพฤติการทุจริตรับราคารถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีการสำแดงราคารถยนต์นำเข้าที่ต่ำกว่าราคาเป็นจริง ทำให้ผู้นำเข้ารถยนต์เสียภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมน้อยกว่าที่ต้องชำระ ราคบบอกว่าเรื่องการเลี่ยงภาษีนำเข้ารถหรูเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2554 แต่ในบัญชีสอบคดีเลี่ยงภาษีรถหรูของปปช.พบว่า บริษัท VJP Auto ปลอมลายเซ็นคนตายนำรถผ่านด่านแหลมฉบังจำนวน 53 คัน กลุ่มข้าราชการอีกกลุ่มคือกระทรวงมหาดไทย 10 ราย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2 ราย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1 ราย ทั้งหมดเกี่ยวข้องเรื่องเดียวกันคือการอนุมัติใช้จ่ายงบภัยพิบัติจัดซื้อยาฆ่าแมลงในราคาที่แพงเกินจริง ขั้นตอนการทุจริตเริ่มจากประกาศเขตภัยพิบัติโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ต่อมาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบพบว่าแต่ละพื้นที่ใช้ราคากลางที่ได้รับอนุมัติจากจังหวัดบึงกาฬเป็นราคาที่ใช้ในการอนุมัติซื้อโดยไม่สอบราคาท้องถิ่นในบางอำเภอมีการส่งสารเคมีเบโนมินไปก่อนการขออนุมัติจัดซื้อ สตง.มอบให้สำนักวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตร หาค่าส่วนผสมของสารเคมีว่ามีตามที่ระบุไว้ในฉลากข้างกล่องหรือไม่ สรุปว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเบโนมินแต่อย่างใด
ปี53 54 55เนี่ยเป็นรองผู้ว่าแล้วก็ไปเซ็นจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยขณะนี้เป็นผู้ว่าเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ไม่น้อยกว่า20ท่าน แล้วที่สำคัญคือมันมีอยู่2ท่านครับที่ได้ดิบได้ดี คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มีอำเภออยู่7อำเภอ ซื้อยาปราบศัตรูพืชทั้งหมดเป็นลำดับ2ของประเทศไทยนะครับ811ล้านที่อำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอเดียว150กว่าล้าน แล้วผู้ว่าก็ได้ดิบได้ดีไม่รู้จะได้ดิบได้ดีจากการซื้อยาปราบศัตรูพืชหรือจากอะไรนะครับ วันนี้เป็นสนช. อีกท่านหนึ่งเป็นตอนขณะที่เกิดภัยพิบัติยาปราบศัตรูพืช ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ก็ซื้อไม่มากหรอกครับที่นี่ซื้ออันดับ10ของประเทศไทยครับ300ล้านนิดๆเอาว่าท่านก็เคยสร้างวีรกรรมซื้อยาปราบศัตรูพืชแล้วก็ซื้อยาราคาเดียวกันแบบนี้นะครับ ราคาที่ผมเสนอไปทั้งหมดนั่นคือ เป็นราคาเดียวกันทั้งประเทศไทยแล้วก็ราคาเดียวกันของทุกบริษัท
เพราะผมพอได้รายชื่อมาผมก็ให้เรียนท่านปลัดลองดูซิว่า มีการ ดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ว่าจะสืบสวนสอบสวนไปถึงขั้นใดแล้วรีบบอกเรียนเพราะแจ้งผมมานะถ้าสมมุติว่ามันถึงขั้นไหนที่ดำเนินการได้ ผมอธิบายหลายครั้งแล้วศัพท์นี้นะหมายความว่าถ้าชี้มูลเงี้ยมีมูลผมสั่ง ดำเนินทำประการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพักราชการไม่ว่าจะเป็น ให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่มาเนี่ยผมทำได้ แต่ให้มันมีกฎหมายหน่อยให้มันถึงหน่อย ถ้าไม่ถึงเนี่ยผมก็จะไปเรียนท่านนายกแล้วจะทำยังไง
ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุรพลทวนทองจเรตำรวจกรณีมีการสอบสวนช่วงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีการจัดซื้อจัดจ้างโดยมิชอบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบอกว่า ตำรวจไม่ได้มีแค่รายเดียวแต่ยังมีอีก 3-4 รายที่อยู่ระหว่างการสอบสวน ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มนายกและรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 14 ราย นายกเทศมนตรี 3 ราย ปลัดและรองปลัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 3 ราย ล้วนเกี่ยวข้องลักษณะเดียวกันคือการจัดซื้อจัดจ้างเรียกรับเงินรับทองในพื้นที่
หลายคนที่ถูกโยกย้ายออกไป อยู่เบื้องหลังสั่งการ เราจะจัดการกับคนในพฤติกรรมอย่างนี้ยังไงคือมีคำสั่งตามมาตรา 44 ให้พ้นจากตำแหน่งไป แต่ยังคงอยู่เบื้องหลังสั่งการคนที่อยู่ในตำแหน่งรองลงมาได้อีก
แล้วเขาสั่งให้ใครทำ
สั่งให้กับข้าราชการระดับรองลงมา
ทางผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปเล่นไอ้คนทำอ่ะ
ครับ
ถูกไหม ไอ้คนที่หลุด คนที่ หลุดไปแล้วก็ใช่ว่าจบนะ กระบวนการทางอาญาทางวินัยก็ยังทำอยู่ นะฮะ และคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งเนี้ยท่านก็คิดดูเอาก็แล้วกันว่าท่านยังยอมตัวเป็นเครื่องมือเขา หรือว่า จะทำตัวเป็น เจ้าหน้าที่ที่ดี ถ้ายอมตัวเป็น เครื่องมือเขา ก็ลองนึกภาพดูขนาดลูกพี่ยังโดนนะ ใช่ไหมฮะเพราะกลไกการปฏิบัติมันก็ยังมีอยู่ยังเข้าไปตรวจสอบยังเข้าไปอะไรแล้วตอนนี้ พี่น้องประชาชนหูตาทั่วประเทศเนี่ย60 กว่าล้านคนเขาจ้องอยู่นะในแต่ละพื้นที่เนี่ยว่าใครทำผิดทำถูกอย่างไร ถ้าเขาเห็นไม่ดีไม่งามเนี่ยเขาก็ส่งมาในกลไกตรงนี้เนี่ยซึ่งมันไม่ได้ล่าช้าเหมือนเดิมมันเข้าไปจัดการแล้วมันเร็วเพราะฉะนั้นก็คิดดูว่าถ้าเกิดท่านยังยอมตัวเป็นเครื่องมือให้กับคนไม่ดีคนกระทำผิดเนี่ยท่านนั่นแหละจะเป็นรายต่อไปที่จะโดน
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะนั้นถ้าไม่ทำผิดก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะ ก็อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างหรือผิดจริงอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามัน ไม่ผิดแล้วมันมีชื่อมาก็ต้องชี้แจงให้ได้นะครับ
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ระบุว่ายังมีข้าราชการอีกหลายคนที่อยู่ในข่ายของการทุจริตคอร์รัปชัน และเตรียมที่จะเสนอรายชื่อให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา 44 จัดการพักงานราชการ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และรับชมรายการได้ทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X Files 22